มีการนำไปออกหลาย ๆ รายการ หาว่าน้องเป็นออทิสติก หาว่าแม่มีการคุยกับพม.ด้วยสงสัยว่าน้องเป็นออทิสติกอะไรจริงความจริงมันไม่ใช่ไงคะหมดแล้วน้องก็ไม่ได้เป็นนะคะ
ต้องมาให้การทั้งหมด
ค่ะ
คือไอ้โรงพักเนี่ยถ้ามาแจ้งความมอบคดีนะครับ ก็ต้องเราก็ถ้าผิดเราก็ส่งอัยการแล้วก็ต้องส่งศาลแต่ที่เหมือนที่ลงประจำวันที่ผ่านมารายละเอียดมันไม่พอ
เมื่อวานเท่าที่เห็นมานะ
ค่ะ
แล้วเห็นว่าจะไปแจ้งอีก คุณตำรวจบอกเลยบอกว่าก็เอาหลักฐานมาด้วยสิ
<chuckles>
เอาอะไรมาด้วยสิจะมาแจ้งอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
มาแจ้งอย่างเงี้ย14 คดีแล้ว
ค่ะ
ให้เอารายละเอียดอะไรมาด้วยเพราะบางทีตำรวจก็งง
อืม <chuckles>
เมื่อกี้ตำรวจบอกเลยนะ
ค่ะ
บอกมาแจ้งอะไรแบบนี้
จากกรณีเรื่องราวดราม่าเชื่อมจิตค่ะล่าสุด “แม่นก”คุณแม่ของน้องไนซ์ออกมาเคลื่อนไหวซัดกับคุณหนุ่มกรรชัยแบบไม่เอ่ยชื่ออีกครั้งนะคะแต่เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเดากันได้อยู่ค่ะว่าตอบกลับถึงใครลานดนกล่าวหาใส่ร้ายปมผู้ประกาศข่าวท่านหนึ่งที่บอกว่า “แม่นก”ถูกท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีกล่าวตำหนิเกี่ยวกับการแจ้งความดำเนินคดีซัดสื่อเอาไปบิดเบือนกันเองโตไม่ได้ถูกตำหนิแค่ให้คำแนะนำเพื่อเร่งสรุปสำนวนคดีและออกหมายเรียกผู้ต้องหาจากกรณีเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมค่ะท่านผู้ชมมีรายงานนะคะว่า “แม่นก”ค่ะแม่ของเด็กชายวัย 8 ขวบที่อ้างตนนะคะว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิดนั้นไม่ทนเข้าไปแจ้งความทนายอนันต์ชัยชัยเดชค่ะเป็นคดีที่ 15 เพื่อเอาผิดโดยอ้างว่าทนายอนันต์ชัยกล่าวว่าน้องไนซ์เป็นออทิสติกซึ่งทุกอย่างเป็นเท็จทั้งหมดขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าพันตำรวจเอกนิพนธ์ชาตรีผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีได้เข้าสั่งกำชับกับพนักงานสอบสวนว่าให้สอบปากคำแม่น้องเชื่อมจิตที่มาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้อื่นให้ละเอียดพร้อมกับทางให้นำเอกสารหลักฐานต่างๆที่ใช้ประกอบในการแจ้งความมาให้พร้อมก่อนที่จะลงบันทึกประจำวันและรับเรื่องแจ้งความเอาไว้ไม่ใช่แค่ลงบันทึกประจำวันไว้เฉยๆเนื่องจากพนักงานสอบสวนไม่ได้รู้รายละเอียดหรือว่าได้ดูคลิปข่าวทุกเรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นกับใครอย่างไรเมื่อถึงเวลาเรียกผู้ร้องแม่ของน้องเชื่อมจิตก็ไม่ได้มาให้ปากคำตามที่นัดเนื่องจากพนักงานสอบสวนจะต้องพิจารณาจากพยานหลักฐานต่างๆก่อนที่จะรับแจ้งความในแต่ละเรื่องว่าสามารถรับแจ้งความได้หรือไม่ได้และที่ผ่านมามีจำนวนรวมแล้ว 14 คดีที่แม่ของน้องเชื่อมจิตได้มาลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพื่อดำเนินคดีกับบุคคลอื่นๆ
ต้นฉบับอ่ะ ใช่ไหมครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูแม่อาจจะดูทุกคลิปทุกอะไรผมไม่รู้แต่ผมไม่ดูร้อยเวรก็ไม่ดูแม่ต้องเอามาด้วยไม่งั้นมันก็จะหากันไม่เจอว่ามันเมื่อไหร่เนี่ยเขาพูดว่าอะไร
ไม่ที่จริงเอามาให้ตลอดนะคะก่อนหน้านี้ก็มาให้ตลอด
ใช่ใช่แต่ได้มาแจ้งแล้ว14 เคส
ค่ะ
ก็ต้องผมจะคือต้องมาให้การทั้งหมด
ค่ะ
คือไอ้โรงพักเนี่ยถ้ามาแจ้งความมอบคดีนะครับ ก็ต้องเราก็ถ้าผิดเราก็ส่งอัยการแล้วก็ต้องส่งศาลแต่ที่เหมือนที่ลงประจำวันที่ผ่านมารายละเอียดมันไม่พอหมายถึงว่าอย่างเช่นแจ้งพมเนี่ย หรือว่าใครก็ไม่รู้นะมัน
จริงๆเอามาแล้วค่ะ USB เข้ามาแล้วเอามา
ประมาณนี้เพื่อจะได้ไปศาลได้ไอ้ผม ตำรวจเราไม่ค่อยได้
คือจริงๆเอามาคือ
ไม่เสร็จแล้วก็มาให้การใหม่เป็นพรุ่งนี้ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรก็ไม่ได้มีปัญหาไม่จะคือบางทีรายละเอียดมัน
ซึ่งในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่มีคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยและคุณหมวยค่ะเป็นผู้ประกาศข่าวนั้นก็ได้มีการนำเสนอข่าวเรื่องนี้โดยคุณหมวยได้เล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกรณีที่แม่ของน้องเชื่อมจิตได้ไปแจ้งความเพิ่มที่สภ.เมืองสุราษฎร์ธานีจาก 14 เป็น 15 คดีเพื่อดำเนินคดีกับทนายอนันต์ชัยปมมีการพูดพาดพิงว่าน้องไนซ์เป็นออทิสติกและกล่าวหาว่าทางเชื่อมจิตก้าวล่วงต่อมหาเถรสมาคมแม่นกบอกว่าจะดำเนินคดีกับทุกคนที่ร่วมขบวนการก็คือทุกคนที่เดินทางไปสำนักอัยการสูงสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาพร้อมกับยืนยันว่าลูกของตนนั้นไม่ได้ป่วยเป็นออทิสติกจากนั้นคุณหมวยค่ะก็ได้เล่าต่อถึงกรณีที่เพจนิรมิตนะคะแชร์ภาพข่าวจากเรื่องเล่าเช้านี้ที่มีการลงข่าวว่าแม่เด็กเชื่อมจิตไม่มาให้ปากคำแจ้งความทนายหาว่าลูกเป็นออทิสติกพร้อมกับเขียนข้อความแคปชั่นนะคะว่าเป็นยุคที่บิดเบือนของสื่อที่ไร้ความรับผิดชอบจริงๆนั่งให้ปากคำอยู่ชั้น 3 ข่าวกลับมาออกแบบนี้เป็นโรคติดต่อข่าวเท็จรายวันกันหรือไรเที่ยวนี้คงต้องแจ้งความแบบให้ร้อยเวรเป็นพยานจากนั้นคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้พูดขึ้นมานะคะว่าก็เมื่อกี้ตำรวจเขาก็เป็นคนบอกเองเอาหลักฐานมางงไหมพี่หมวยซึ่งคุณหมวยนะคะก็บอกว่าก็งงเช่นเดียวกันค่ะทางด้านของทนายอนันต์ชัยนะคะก็ได้เคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้กล่าวหานะครับข้อมูลที่พูดก็เป็นข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจเจ้าหน้าที่ไปแล้ววันนั้นเนี่ยแม่ของเจ้าลัทธิเชื่อมจิตถามเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการเป็นออทิสติกของน้องตนพูดไปตามพยานหลักฐานถ้าเป็นจริงก็ให้ไปปรึกษาหมอเป็นการตั้งข้อสังเกตเป็นแค่การตั้งคำถามด้านของคุณหนุ่มกรรชัยนะคะบอกว่าทนายอนันต์ชัยเนี่ยเขาคนจริงนะเป็นคนเอาจริงเอาจังเขาไม่ได้พูดแบบผ่านๆไปผมเองก็เหมือนกันบางทีโดนฟ้องมาแบบนี้ถ้าข้อเท็จจริงไม่ใช่ฟ้องกลับเหมือนกันที่สำคัญตอนที่ขึ้นไปเบิกพยานขึ้นสู่ศาลถ้าไปเบิกบอกว่าเราเป็นองค์สักยมุนีเป็นลูกองค์สักยมุนีจุติมาเกิดเพื่อช่วยเหลือโน่นนี่นั่นแล้วถ้าเกิดมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟ้องพี่ด้วยนะพี่จะฟ้องเบิกความเท็จด้วยตอนนี้อยากไปสุราษฎร์มากตัวสั่นเลยตอนนี้อยากไปมากนอกจากนี้ค่ะเรื่องที่ฝั่งของแม่เด็กเชื่อมจิตนะคะแคปภาพข่าวจากเรื่องเล่าเช้านี้ที่พาดหัวข่าวว่าแม่เด็กเชื่อมจิตไม่มาให้ปากคำเนี่ยนะคะมาโพสต์ว่าเป็นยุคที่บิดเบือนของสื่อไร้ความรับผิดชอบจริงๆโดยทิ้งท้ายว่าเที่ยวนี้คงต้องแจ้งความแบบให้ร้อยเวรเป็นพยานนั้นทางด้านของคุณปุ้ยรสรินนะคะผู้ประกาศข่าวชื่อดังค่ะถึงกับร้องฮะนะคะโดยในช่อง TikTok ของคุณปุ้ยได้ลงภาพแบนเนอร์โพสต์ดังกล่าวของแม่เด็กเชื่อมจิตพร้อมกับข้อความกำกับนะคะว่าฮะอะไรนะแม่จะฟ้องพี่สรยุทธ์ด้วยงานนี้ทำเอาชาวเน็ตแตกตื่นแห่คอมเมนต์กันสนั่นค่ะล่าสุดทางด้านฝั่งเชื่อมจิตก็ไม่นิ่งนอนใจอีกเช่นเคยค่ะมีการออกมาตอบกลับนะคะโดยการประกาศร่ายยาวเลยทีเดียวใจความว่าตามที่มีผู้ประกาศข่าวท่านหนึ่งกล่าวหาว่าแม่นกได้ถูกท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานี กล่าวตำหนิเกี่ยวกับการแจ้งความดำเนินคดี ผู้ที่ใส่ร้ายอาจารย์น้องไนซ์ทำให้เสียหายทำนองว่าเวลาแจ้งความให้เอาหลักฐานมาด้วย ไม่ใช่มาแจ้งความอย่างเดียว โดยไม่เอารายละเอียดอะไรมาเลย ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวเป็นการบิดเบือนของสื่อเอง ไม่มีความจริงแต่ประการใดความจริงแล้ว ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีได้มาพูดคุยให้คำแนะนำแล้วก็กำชับพนักงานสอบสวนว่าให้เร่งสอบปากคำรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ และให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาตามกฎหมายบ้านเมือง ไม่ได้มีการตำหนิหรือติเตียนแม่นกแต่ประการใด สื่อนำเสนอข่าวบิดเบือนเอง จากที่ให้ปากคำไปเมื่อวานนี้ วันนี้ให้ปากคำเพิ่มเติมในบางประเด็น เกี่ยวกับกรณีที่มีทนายท่านหนึ่งกับพวก ใส่ร้ายว่าอาจารย์น้องไนซ์เป็นออทิสติก และอีกหนึ่งคดีกรณีที่เจ้าหน้าที่พม.ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานมอบให้กับพนักงานสอบสวน และให้ปากคำในวันเดียวกันนี้ มีความคืบหน้าทางคดีอย่างไรจะแจ้งให้ทุกท่านทราบโดยทั่วกัน และขอยืนยันว่าทางท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีได้ให้ความเป็นธรรมและสั่งการด้วยตนเอง เพื่อให้พนักงานสอบสวนได้เร่งสรุปสำนวนคดี และจะได้ออกหมายเรียกผู้ต้องหาให้มารับทราบข้อกล่าวหาตามขั้นตอนกระบวนการของกฎหมายต่อไป จึงเรียนมาเพื่อทราบอย่างทั่วถึงกัน คาดว่าผู้กล่าวหาต่างๆค่ะท่านผู้ชมคะคงจะรอวันที่ไปถึงที่อยู่แน่นอนนะคะ ท่านผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ